โอเค ตอนนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ กี่โมงแล้วไม่รู้ ประมาณ5 โมงกว่านะครับ ผมจะออกมาบินโดรน ดูบรรยากาศสวยมากครับ ดูดิ ทุ่งนาอย่างสวยอะ
Wow.
แต่หมอกเยอะไปหน่อยนะ ฝนไม่ตกเลย ตอนเมื่อวานฝนตกอยู่ เดี๋ยวผมไปเติมตรงปั๊มนั่นเห็นไหม ปั๊มนู่นอะเดี๋ยวผมไปเติม เดี๋ยวมา หาที่บินครับ ตรงนี้ไม่บินแน่นอน เคยบินหลายรอบละ ไปหาที่บินทางอื่นกัน ไป โอเค เติมน้ำมันเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามาที่ใหม่แล้ว ที่ใหม่นะครับ มา เดี๋ยวลองบินโดรนกัน โอ้ พระอาทิตย์เริ่มจะตกละ มันก็ห่างจากจุดเดิมไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แค่ตรงนี้มัน ตรงนู้นเหมือนมีเสียงน้ำตกเลยนะครับ ซูมเข้าไป ตรงนู้นแหละ แถวนู้นแหละ ได้ยินเสียงน้ำตกครับ ทุกคนได้ยินปะอ๋อมือผมอุดรูไม้อยู่โธ่โถ่เอ้ย เวลาคุมโดรนผมจะไม่เอามืออุดไม้นะ เนี่ยตรงรูไม้เนี่ยเห็นไหมจะไม่พยายามอุด เพราะว่าตอนนี้ผมพูดอะเสียงเฮี้ยมากเลย เฮ้ย เฮ้ยต้นอะไรวะสีชมพูอะเห็นปะกล้องอะไรเนี่ย สีชมพูไม่เคยเห็นครับ มาเดี๋ยวบินโดรนกันเลย เปิดกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ มา เต็มตัวแบตมี3ก้อนนะครับ ตอนแรกบอกน้องคนนั้นว่ามี4ก้อนแต่จริงมี3ก้อน บอกผิดไปนะครับ จริงๆผมมีกล้องสำรองอยู่นะ นี่กล้องอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นกล้องโดรน โดรนที่ใช้ครับ กล้องโดรนที่ใช้เป็นอย่างนี้ ไป เดี๋ยวลองเทสบินให้ทุกคนดูก่อนนะ ก่อน ทุกคนเห็นโดรนไหม โดรนกำลังอยู่นั่น มาเดี๋ยวลองบิน เป็นไงทุกคนดู ลมแรงนะครับ ถือว่าลมแรงมาก เห็นโดรนไหม เดี๋ยวมาดูภาพจากกล้องเลยครับ เดี๋ยวผมจะบินดูนะ โอเค มาทุกคน มาเปิดกล้องครับ นี่สภาพนี้ก็เป็นอย่างนี้เลย อันนี้ยังมุมไม่ได้เอารัดนะ เดี๋ยวลองไม่เอารัดสักหนึ่งรอบ จะรัดดีหรือเปล่านะ ไม่น่ารัด <laughs> เห็นผมไหม เห็นผมไหม ย้อมผมสีดำแล้ว ลองบินแถวนี้ครับ อ่ะเราให้ดูรีวิวรอบก่อน ใช้กล้องโดรนดูนะ นี่ อย่างนี้เลย ภาพจะกระตุกหน่อยครับ เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปแบบเต็มๆไป ไปเดี๋ยวบินครับ ตรงนี้แหละที่บิน เหมือนมีเสียงรถมาว่ะ มาเดี๋ยวกดบินเลย นี่ โดนนะครับ ต้านลมหน่อยจะได้ต้าน โอ้ ทำไมสัญญาณมันหลุดง่ายจังเลย โอ้ยลมแรงครับ ลมแรง แรงครับ ลมแรง ลมแรง อุ้ย กล้องค้างครับ หลุดสัญญาณ Wi-Fi ไปเนี่ย เดี๋ยวบินมาใกล้ก่อน ทำไมกล้องมันสั่นจังเลยอ่ะ แหมไม่ได้ใช้วงรัดนิดเดียวในกล้องสั่นเลยนะ ตอนนี้แหละ เดี๋ยวเอาใหม่ครับทุกคน ขอเวลารัดกล้องไปนึง มาทุกคน เราต้องรีวิวดีๆสัก หนึ่งรูปแล้ววันเนี้ย รัดดีๆใช่ ต้องรัดดีๆด้วยทุกคนได้ยินเสียงลมป่ะลมอย่างแรงเลย ไป บินกันต่อครับ มาเดี๋ยว one two three go เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย มันมีการเอียงไปหน้าครับผมต้องปรับให้มันเอียงไปหน้านิดนึง พี่ โอ้ยครับเต็มตัว นี่ อย่างนี้ครับถึงกล้องยังไม่หลุด เห็นปะ แต่โดรนก็มีอาการนิดนึงนะมีอาการอะไรไม่รู้ ไปบินไปดูครับ เดี๋ยวจะเดินตามบินไปครับบินไปแล้วอันนั้นไปเลย ผมจะเดินตามนะ รู้สึกว่าเดินตามนี่จะไปได้ไกลกว่า นะครับพาทุกคนสำรวจ ชิวๆเลย ไปทางนี้หน่อย มันโดนครับเราจะกดนั้นไม่ได้ค่อยได้เท่าไหร่ เห็นด้านฟ้าไหม แต่ลมแรงนะครับลมแรง อ่ะเดี๋ยวบินตรงนี้ดีกว่าบินมานี่บินมานี่ อ๋อรู้แล้วลมไปทางไหน รู้แล้วทำไมลมถึงแรง ไอ้โดน โอ้พระอาทิตย์เป็นสีดำเลยเหรอเมื่อกี้นะ <laughs> กล้องมัน นี่ครับโอ้โห มาเดี๋ยวบินดู FrameKing หน่อยแล้วกัน อุ้ยแต่ลมอย่างแรงเลย speed 2ครับ speed 1พอละ กล้องมันต่ำไม่ได้เหรออะไร pan ต่ำลงมาหน่อย เห็นผมปะเออ ต่ำลงหน่อย แบบนี้มองไม่เห็นครับ โอเค เราจะเก็บรูปสวยๆครับ โอ้ คุมโดรนไม่ตรงคุมโดรนไม่ตรง เห็นผมปะ นี่ บินลำบากมาก มีโคตรลำบากอะ พี่ปรับมุมกล้องลงหน่อยก็ได้นะ ถ้าเอายงออกก็ไม่ได้ครับ ไปเดี๋ยวเอายงออกซะหน่อย โดนนี่ เดี๋ยวปรับมุมกล้องลงมาหน่อยก็ได้ครับ ปรับมุมกล้องไปหนึ่ง ยังมุมนี้เอาออกไปก่อน มุมกล้องมานี่ได้ปะเออ เดี๋ยวลองครับเดี๋ยวลองคงไม่สั่นนะภาพอะ เออคงไม่สั่นนะ เต็มตัวครับ take off มา อีกรอบ เอียงมานู่นเอียง โดนเอียงครับโดนเอียงต้องปรับโดน เดี๋ยวตรงมุมนี้ครับตรงมุมนี้ถอยโดนถอยโดนถอย ถอยเออสวย ต้องเข่าเข้ามาใกล้นะ เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้ละโดนอ่ะเออ ปรับกล้องปกติก็ได้ว่าถูก ครับลงจอดลงจอด เนี่ยมุมกล้องปกติก็ได้ไม่ต้องใช้มุมรัดหรอก เออ แฟนมาเนี่ย ผมจะพาทุกคนครับบินสำรวจ เหมือนกล้องมันเอียงปะ เออ ไม่มียามุงก็ลำบากครับ โอ้ย บินสำรวจ เนี่ยโดนไปทางนู้นตลอดเลย เออเนี่ยมานี่หน่อย เห็นปะเออ ลองเล่น ชูบไปบินครับสำรวจ สูงๆเลยก็ได้ไหม มาบนหัวมันหน่อย เออเนี่ยมาเนี่ย เป็นไงมุมจากโดรน E88 ครับสูงๆเลย อันนี้คือสูงสุดแล้วนะ สูงสุดก็มาเนี่ยครับ เห็นปะ เออนี่มุมโดรนสูงๆเลย ผมต้องคุมแล้วก็มองโดรนด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวโดรนมันจะนั้น เป็นไงมุม วาย <laughs> คุมอย่างยากเลย ปาเพิ่มความสูงไปนิดนึง ไอ้โดรนเวนมานี่ รีบไป ครับบินสำรวจเล็กน้อย อันนี้ speed เดี๋ยวไหมครับถ้าเป็น speed 2เนี่ยมันจะ อ๋อโดนไปไกลผมละโดนไปไกลละ <laughs> วิ่งตามครับวิ่งตาม แล้วก็บินไปนะครับ เอ้ยถ่ายภาพเก็บไว้หน่อยก็ได้ โอเคสวย โอเค speed 2ก่อน ไป speed 2ครับ speed 2นี่คือมันจะก้มเห็นพื้นนะ เหมือนลมจะตีแรงครับตอนนี้ บินโดรนสำรวจอย่างไกลเลยเอาถามไปทางนู้นก่อนเออ อ๋อลมมันตีไปฝั่งนี้นี่ว่า อ๋อถึงว่า ลมมันตีไปทางนี้ครับ เพื่อนรีบถอยหลังมาสิเออ ก็สภาพนะครับเป็นอย่างนี้ครับโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวขอลองโดรนจอดก่อน มันยังเห็นวิวไม่เต็มเลยอ่ะเดี๋ยวผมต้องซื้อโดรนที่มันราคาดีกว่านี้มาเล่นนะ E88 ผมก็คุมได้แค่นี้แหละ จริงๆมันสูงมากนะทุกคนดูนะจริงๆมันสูงนะ เฮ้ยเหมือนผมเห็นอะไรสักอย่าง โอเคครับไว้เคที่นี่แหละเราเอาโดรนลงจอด ฟืบโดรนเบรกหน่อยโดรนเบรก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  โอ้ยถ่ายภาพได้ไม่ดีเลย <laughs> โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ถ่ายดูบรรยากาศตอนกลับบ้านนะนี่ภาพเป็นไง อย่างเจ๋งอะขับไปมือเดียวแล้ว อยากซื้อกล้องมาติดหน้ารถว่ะ เออ ความคิดดีนะครับ ทุกคนดูเป็นไงโอ้โห ดูวิวบ้านนี่ นี่แหละ เชียงรายที่ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ครับผมย้ายมาจากลำพูนนะ ตืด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 ข้างบนนั้นก็มีพระยอดพระเจดีย์นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ อย่าพึ่งเลยโอเคกลับเลยครับเบรกมือเดียวซะด้วย มาซูมให้ดู เห็นปะ นั่นไงวัด <laughs> ใช่วัด เดี๋ยวพระธาตุเจดีย์ไปกันต่อดูตรงนู้นดิ ยังสวยวิวอ่ะใช้ได้เลยไป แหวน แบบ ประมาณนี้แหละ โอเคตรงนี้ผมขอนะตรงนี้พักไว้แค่นี้ก่อน ชูช